เรียนโหราศาสตร์ระบบธาตุ อี พี ยี่สิบเอ็ด ผมอาจารย์มงคลถ่ายทอด ถ้าดู อี พี นี้แล้วไม่เข้าใจ ก็ขอให้ย้อนไปดูตั้งแต่ อี พี สิบแปด อี พี สิบเก้า อี พี ยี่สิบ มาดูดวงตัวอย่างบุคคลท่านนี้เกิดปีวอก อันปีวอกจะประจำราศีสิงห์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด ตรงกับเดือนไทย เดือนหก เขาได้เกิดอุบัติเหตุโดนรถชนตาย รูปดวงดาวที่ปรากฏคือดวงดาวจรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด ตรงกับเดือนหกไทย จุดเดือนจรของปีวอกจะเคลื่อนไปตกที่ราศีมังกร เรือนเกษตรดาวเสาร์ นับตามเดือนไทย เขาได้เสียชีวิตด้วยการถูกรถชน จะเห็นว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนราศีมังกร กำลังจรราศีกุม โดยมีดาวอังคาร ดาวมฤตยู ทำมุมเร็งในราศีสิงห์ เรือนมรณัง อันเรือนมรณังจะหมายถึงการเดินทางต่างแดน ข่าวจากแดนไกล ความหายนะ ความตาย โดยเฉพาะดาวมฤตยู ที่กำลังจรในราศีสิงห์ เรือนมรณัง โดยดาวมฤตยูจะหมายถึงความวิบัติ แสดงว่าถ้าเขาเดินทางเขาจะต้องระวังความวิบัติที่จะเกิดขึ้น ดาวอังคารทำมุมเร็งดาวเสาร์หมายถึงการบาดเจ็บ ยิ่งดาวอังคารกำลังจรในเรือนมรณังแบบนี้ด้วย จำต้องระวังความหายนะในขณะเดินทาง ในวันนั้นเอง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด ดาวพระจันทร์กำลังจรอยู่ในราศีมีน อันอยู่ในตำแหน่งโยกหน้า ต่อจุด จรเดือน ดาวพระจันทร์มีความหมายถึงการเดินทาง โดยดาวพระจันทร์กำลังเบียนดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีมังกร จุดจรเดือน ดาวจันทร์เมื่อสัมพันธ์ดาวเสาร์ จึงหมายถึงการเดินทาง การเคลื่อนที่ ดาวพระจันทร์จึงส่งผลบังคับให้เกิดการเดินทางในวันนั้น แต่ด้วยดาวมฤตยู ดาวอังคารในเรือนมรณัง กำลังจรทำมุมเล็งดาวเสาร์ เกษตรจุดจรเดือน อันกำลังแสดงถึงความวิบัติในด้านการบาดเจ็บ อุบัติเหตุ เขาจึงเกิดอันอันตรายโดยการถูกรถชนจนเสียชีวิตในวันนั้นเอง พอย้อนมาดูคนเกิดปีวอกอันประจำราศีสิงห์ ก็ปรากฏว่าดาวมฤตยูดาวอังคารกำลังจรทับ ราศีสิงห์ปีวอก ดาวเสาร์กำลังทำมุมเล็ง แสดงว่าคนปีวอกดวงชะตากำลังสะเทือนถึงอันตราย ในด้านการบาดเจ็บ ดาวพระจันทร์กำลังจรในราศีมีนอันเป็นเรือนมรณังของปีวอก เรือนมรณังหมายถึงการเดินทาง ส่วนดาวพระจันทร์ก็หมายถึงการเดินทางเช่นกัน และกำลังเบียนดาวเสาร์ ดาวจันทร์ดาวเสาร์หมายถึงการเดินทาง นี่แสดงว่าโชคชะตากำลังบังคับให้ต้องเกิดการเดินทาง และเมื่อเดินทางแล้วเขาจะต้องเกิดอันตรายด้วยอุบัติเหตุ